100 บาทก็เกลืออยู่นะ เอ้ยไม่เกลือหรอกอุ้ย3,360 บาท สวยจัดสวยจัด 3,440 บาทครับเพื่อนๆเอาดีนะฮะเหลือ5ฟรีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมมาจองเว1นั่นเองนะครับนะเกมเส้นทางมาจองนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีงบอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมมีทุนอยู่ที่100 บาทนะเดี๋ยวผมจะเล่นใน bet 10 บาท auto 10 รอบแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่า ขอแค่10 รอบพอนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเว็บนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นะบั๊กหนักมากครับนะอย่าให้ใครรู้นะครับผมนะเรารู้กันแค่ท่านผู้ชมก็พอนะครับเราต้องแบบว่าทำเนียนๆไปนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆปั่นไปนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้เว็บหนักบั๊กหนักมากนะครับเห็นแบบเฮฮากันในกลุ่มมากเลยนะครับในกลุ่มนี้นะครับไม่ใช่กลุ่มของเว็บนะครับคือกลุ่มที่คนเล่นจริงนะครับที่ว่าไปคือแบบว่าผมแนะนำไปอะไรเงี้ยก็ตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มไว้นะครับนะก็คือแบบว่าเราพูดคุยกันนะครับนะหากใครที่อยากเข้านะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวจัดเลยละกัน นะครับได้ข่าวว่าเว็บบักเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาดิ โอ้โหกดรอบเดียวเข้า free spin นะครับนานๆดีจัดจัดนะครับผม มาดิมาดิ มาดิครับ10 free spin นะครับผม เฮ้ยเว็บแม่งบักจริงครับนอนๆโอ้โห232โอ้โห18 บาท มาได้สวยๆนะครับสวยๆ270 บาทครับทุกคน ไปกันต่อนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ เอ้ย ตอนนี้กำไร200 บาทแล้วนะครับผม เฮ้ยอย่าทิ้งดิ เฮ้ยอย่าไรทิ้งอย่างนั้นสิเอ้ยมา เออมาหน่อยมาหน่อยเลยแกน โอเค โอเค32โอเคนะครับ30ไปนะฮะ สวยๆนะฮะ เหลือ2รอบนะครับทุกคน นะครับมา โอเคครับก็จบไปที่358 บาทนะฮะ โอ้มาไวมากเลยนะฮะ ปิดก่อนไปก่อน โอ้ยยังได้อยู่อ่ะเฮ้ยได้อยู่โอ้โห300 300 368 บาทได้เยอะกว่า free spin อีกครับเพื่อนๆจัดเลยไหม จัดเลยไหมจัดเลยไหม bet 50 บาทเลยไหม มา อู้ bet 50กดทีเดียวแตกนะฮะ โอ้โหนะครับขออนุญาตกินน้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับคอแห้งเลยนะฮะ โอ้รู้สึกคอแห้งเลยครับน้อง โอ้โหนะครับเฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ย ฟรีในฟรีไม่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ยังนะฮะยัง ขออนุญาตกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับ มาทั้งทีได้มา145 บาทไม่เอานะเว้ย bet 50มันนอน bet 50เลยแล้วเนี่ยโอ้โหเกลือนะเนี่ย เกลือครับผม เฮ้ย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 ไม่เกลือ ไม่เกลือครับ240มาไหม ก็จบกันไปที่490 บาทนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ทุน100 บาทมีกำไรอยู่ 1,100 แล้ว แม่งเอ้ยนี่ฮะใส่เลยไหม bet 100เนี่ยฮะ เอาเลยไหมเอาเลยไหม นะครับ นะครับได้ข่าวว่าบั๊กไม่ใช่หรอบั๊กก็จัดเนี่ยฮะเอามา โอ้โห480โอ้โหได้เยอะกว่า free game อีกครับเพื่อนๆ มาดิใส่ bet ละ100ไปเลย นะครับโมโห bet 100 bet 100อึ้งอยู่ครับ ทุน100นะทุน100ผมกด bet 100แตกเลย โอ้ย ช็อกอยู่ตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้ยมาครับผมรู้สึกขนลุกนิดนึงนะตอนนี้ อุ้ยไม่ครับไม่ใช่ปวดขี้นะเพื่อนนะ อุ้ยนะครับ โอ้ยเกมมาดีอะนะครับมาจองเวีย เฮ้ยเขาหายเกลือแล้วเหรอ เขาน่าจะหายเกลือแล้วล่ะมั้งนะฮะอุ้ยเขามาใหม่ขั้นนี้ด้วยเหรอครับ เฮ้ยโอ้ยแต่ว่า bet 100 บาทก็เกลืออยู่นะ เอ้ยไม่เกลือหรอกอุ้ย 3,360 บาท สวยจัดสวยจัด 3,440 บาทครับเพื่อนๆเอาดีนะฮะเหลือ5ฟรีครับ ไปครับผม ไปฮะ ไปฮะ มา มา440มา อุ้ยมาอุ้ยมา อุ้ยมาอีก สวยดิ ตัวไม่แพงมากนะฮะ ได้ถึงคูณ10เลยเมื่อกี้ไหลมา โอเคนะครับผมก็จบที่ 5,840 บาทครับเพื่อนๆ โอ้ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับผมได้ขนาดนี้แล้วว่าทุน100 บาทกำไร 6,000 นะเฮ้ยกำไร 7,145 บาทนะครับนอนๆอู้ตอนนี้นะครับเว็บมันบั๊กจริงๆอะครับผมนะคนในกลุ่มของผมนะครับตอนนี้น่าจะคึกครื้นกันมากเลยนะ น่าจะถอนกันอยู่รัวๆแหละนะครับผมเพราะว่าเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับนะเป็นเว็บฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปติดต่อแอดมินเลยนะครับนะคือกดถอนปุ๊บเงินเข้าบัญชีเลยอะไรเงี้ยนะครับมันไม่โกงแน่นอนนะครับซึ่งผมก็เล่นอยู่ถอนได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆรับประกันครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับหากใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับนะก็ไปแล้วนะผมนะ see you yesterday นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมจะปุย
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.